ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่ง คลิปวิดีโอนะคะ ที่ขอนำเสนอผลงานนะคะกับ หนุ่มหล่อของเราอีกคันหนึ่งนะคะ ก็เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ เป็นเพลาท้ายคันหน้าของอีอ่าเป็นของ Hino เอฟ ซี นะคะคันนี้ Jumbo Lambo Hino เอฟ ซี นะคะคันนี้เป็นเครื่องของ Isuzu แปดสิบแปดนะคะ เจ บี โฟร์ นะคะคันนี้ คันนี้เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ สูงเมตรห้าสิบ นะคะ กว้างสองเมตรสิบนะคะ กระบะยาวสี่เมตรนะคะคันนี้ เป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะคันนี้เป็นคัสซี หกนิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวห้องควบคุมนะคะ ระบบชุดเกียร์ของเรานะคะ เป็นเครื่องของ Isuzu แปดสิบแปด นะคะ ระบบเบรกจิฟฟี่ค่ะ ก็พร้อมที่จะหล่อแล้วก็ไปลุยกันนะคะ ที่อำเภอกันทรลักษณ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษยังไงก็ขอฝาก ผลงานนี้นะคะ ซึ่งเราสานงานต่อให้ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นกระทะขอบ สิบหก นะคะยางหน้า เจ็ดห้าศูนย์ ยางหลัง แปดสองห้า นะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ มีเนียมที่เราใช้นะคะ ก็ขนาดหนาสองมิลนะคะ รับประกันความเงาคงทนอยู่ที่ห้าปีนะคะสำหรับหนุ่ม กระบะอลูมิเนียมของเราคันนี้ นะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะรถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยนะคะ ใช้งานเกินคุ้ม ลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ ก็รุ่นไหนที่ตอบโจทย์งานของท่านได้นะคะ แวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันได้นะคะ เราใช้ประสบการณ์จริงนะคะ เกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นงานขั้นตอนของเราแต่ละขั้นตอนนะคะ เราจะสร้างค่ามาตรฐานการผลิตไว้นะคะ กับรถทุกๆคันนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเราผลิตกันแบบไหนนะคะ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมที่ฐานการผลิตของเราได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่ง คันที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมที่จะออกไปลุยแล้วก็ผจญภัยกันนะคะ ก็ เป็นอีกคันนะคะที่ทางลูกค้าได้ ให้เรามาสานงานต่อให้นะคะ ก็ยังไง ฝากผลงานนี้นะคะ ไว้ให้กับทางพ่อแม่พี่น้องอำเภอกันทรลักษณ์นะคะ จังหวัด ศรีสะเกษด้วยนะคะ ก็คันนี้เป็น เพลาท้ายคันหน้า Hino เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวถังน้ำมันนะคะ ไปนั่น เดี๋ยวเราจะลองเทสระบบการยกดัมให้ดูนะคะ ติดเครื่องนะคะ ขอฟังเสียงเครื่องก่อน ขอฟังเสียงเครื่องก่อน เรายกนี้ได้ไหมยกฝากระโปรงได้ไหม ยกฝากระโปรงโชว์ ตอนตอนสุดท้ายก็ได้ อันนี้เป็นตัวระบบเบรกจิฟฟี่ ก็เป็นอีกหนึ่ง คันนะคะที่ ได้รับมอบหมายงานมานะคะก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของเครื่องยนต์หรือจะเป็นเครื่อง สูบเดียวนะคะเราก็ตอบโจทย์งานให้ได้นะคะ เขาเพียงสั่งมานะคะ อ่าโอเคนะคะก็เทสระบบเบรกระบบ การออกตัวแล้วก็การวิ่งนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะใช้ได้แล้วนะคะผ่านนะคะ เราติดตั้งเองนะคะตั้งแต่ระบบขั้นตอนแรกเลยนะคะสำหรับหนุ่มเครื่องยนต์ของเราคันนี้นะคะ คันนี้เป็นดัมหกตันนะคะ คันนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้อยู่ที่สิบห้าตันนะคะขึ้นไปนะคะสบายเลยนะคะสำหรับ แล้วก็ในส่วนของตัว กระบังคุมเครื่องของเรานะคะตัวเซฟเครื่องนะคะเราก็สามารถนะคะ อ่า ยืดยืดอ่ายกขึ้นได้นะคะปรับระดับขึ้นได้นะคะเราไม่ได้เชื่อมติดนะคะตัวนี้นะคะเราสามารถอ่ายกใช้ขาตั้งค้ำได้นะคะ เสียง นุ่มมากนะคะ สำหรับตัวในส่วนของเครื่องยนต์เราวันนี้นะคะเล็กก็ในนามตัวแทนอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็มาเก็บ คลิปนะคะมาให้ได้ชมกันนะคะคันนี้จะเป็นตัวกระบอกดัมนะคะ หกตันนะคะ แหนบเจ็ดเซนนะคะ เกียร์ลูกกลางก็จะเป็นเกียร์ฮีโน่ ฮีโน่นะคะ
ที โอ เอส โอ เจ็ด ดี
ฮีโน่ H โอ เจ็ด ดี มันเอ่อเกียร์ที่ใส่กับเครื่องรถเกี่ยวไม่ใช่หรอ นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามนะคะ กับคลิปนี้นะคะ หน้าอู่กันเลยนะคะ ก็ยังไงฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะ ให้ได้ชมนะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่ อ่า ใครชอบใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เรา ผลิตให้ตามออเดอร์กันเลยนะคะ ก็ยังไงวันนี้